ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน
ใส่อะไรไหมหรือไม่ต้อง
อร่อย
ชอบอ่ะ
น้องมากินข้าวมา
สั่งละเนี้ยมันกว่า
น้อง
ฮะ
มากินข้าว
อร่อยชอบ เอาเมซ่าเอ็นโก อาหารก็ ประมาณนี้อร่อยอยากกินอีก
ไม่ซ้อมเราคนเนี้ย
ซ้อมไม่ได้หรอกสนามมันนั่นไว้
อ้าว
สนามมันมีคนเล่นบอลไม่ใช่เหรอจะซ้อมเหรอ
แม่ถามเขาว่าซ้อมป่ะไม่ซ้อมจะได้ซัก วันนี้จะซักอยู่ป่ะ
เปาซ้อมไหมพรุ่งนี้
ไม่ อุ้ยนี่ไงสีน้ำตาลเป็นสี อร่อย น่ะ <coughs> เออ อันนี้ซื้อมาเพื่อเช็ดเดียว ก็เดี๋ยวจะไปซื้ออีกนะ
กินได้ไหม
อะไรซ้อมไม่มี